ขอบคุณศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับ วันนี้เราทำบุญร่วมชาตินะครับ ได้มีโอกาสมาทำงานร่วมกัน แล้วก็สร้างบ้านสวยๆให้กับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ที่รู้จักกันในโลกออนไลน์ มีผู้ติดตามชม หลายล้านเลยนะครับผม
ป๊าดพุ่นนะ แต่ละคน มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
อยู่ใสเด้อค่ะ
<laughs> กว่าบ้านจะสวยสวยๆงามๆนะครับ ก็ต้อง มีทีมงานอยู่เบื้องหลังครับ มีหลายทีมหลายอย่างเหมือนกันครับ
หนูน้อยมหัศจรรย์นะยอดกตัญญูนะครับ ต้องขอบคุณอย่างมากนะครับ ที่ศรีสะเกษสร้างบ้านได้มีโอกาสสร้างบ้านให้กับน้องอุ๋งอิ๋งนักร้องเสียงทอง ยอดกตัญญูครับผม ไม่ว่าวันนี้พรุ่งนี้หรือวันไหนๆย่อมมีผิดหวังสมหวังก็ล้วนเป็นสิ่งที่เกิดจากธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ ฉะนั้นนะครับ เราต้อง มัชฌิมาปฏิปทาครับ คือเดินสายกลาง ใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหา แล้วทุกปัญหาเราจะสามารถผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดี ทีแรกเขาบอกว่าบ้านตุ๊กตานะครับ แต่ผมว่าเป็นคอนโดแล้วครับ สูงขนาดนี้นะครับ เป็นตุ๊กตาของน้องอุ๋งอิงเยอะมากๆนะครับ ก็เลยต้องทำเป็น2ชั้นเลยนะครับผม ตอนนี้ด้านบนก็กำลังเทคานนะครับ ไม่รู้ว่าจะเก็บตุ๊กตาไว้ที่ไหนแล้วครับ เยอะมากจริงๆนะครับผม โดย FC น้องๆก็ใจดีมากนะครับผม ให้ตุ๊กตามามีแต่ตัวสวยๆเยอะมากจริงๆครับ โดยทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้อง ไม่ว่าการทำงานแห่งหนตำบลใด ทุกคนย่อมมีปัญหานะครับขอแค่อย่าทำร้ายตนเอง ตั้งสติแล้วก็แก้ไขปัญหา คนที่ทำสำเร็จทุกคนย่อมเจอปัญหาแล้วก็แก้ไขปัญหาได้นะครับ เราต้องมีสติก่อนสตาร์ทเสมอ <laughs> ตอนนี้เครื่องจักรหนักๆก็เข้ามาแล้วนะครับ ปั้นจันครับ ตอกเสาเข็ม นะเพื่อให้ความมั่นคงถาวรให้กับบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับ ผู้จัดการใจดีมากๆครับ เป็นทีมงานของศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับ กล้าที่ตัดสินใจ แต่ถ้าเกิดว่าผิดพลาดแล้วก็ต้องกล้าที่จะขอโทษนะครับ แล้วก็แก้ไขปรับปรุงใหม่พัฒนาให้ดีขึ้นกว่าเดิมครับผม ชุดเสานะฮะชุด ดัดปอกเสาต่างๆนะครับ ทีมตัดทีมมัดรวมด้วยช่วยกันสามัคคีคือพลังได้อย่าง สุดยอดมากๆครับผม แต่ละคนรู้หน้าที่เป็นหลักนะครับทำงานแต่ละด้านเก่งเฉพาะทางเลยนะครับผม ทีมเวิร์กดีมากๆครับ ทำงานให้มีความสุขเพราะเรา ใช้คนเก่งทำงานนะครับเราไม่ได้ใช้คนสนิทนะครับ และที่สำคัญนะครับเราต้องมีความซื่อสัตย์มีไหวพริบ เอาความผิดพลาดมาเป็นบทเรียนแล้วก็พัฒนาให้ดีขึ้นกว่าเดิม
ครับทีมครับ
มาชมบรรยากาศวิวสูงๆนะครับรอบบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับวิวเป็นพันล้านเลยก็ว่าได้นะครับผมพี่น้อง <laughs> ขอบคุณนะครับเป็นกำลังใจให้กับคนทำงานทุกคนครับผมต้องขอขอบคุณ FC น้องอุ๋งอิ๋งนะครับเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับแล้วก็ฝากติดตามผลงานน้องๆต่อไปด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ